คนนะคะบอกว่าเสียงตอนที่พี่แคทไลฟ์สด Cat on the Rock เนี่ยเสียงออกไปดีมากๆเลยนะคะ ก็เลยมาแนะนำตัวนี้ค่ะ soundcard F เก้าเก้าแปด ค่ะว่าใช้ตัวนี้อยู่นะคะ ที่สิ่งที่ได้คือจะเป็น sound card ตัวนี้ หนึ่ง เครื่อง แล้วก็จะมีสายชาร์จ หนึ่ง แล้วก็จะมีสายสำหรับต่อไลฟ์สดอีก สอง สายด้วยกันนะคะ แบบ สามจุดห้า มิลลิเมตร ค่ะที่การเชื่อมต่อนะคะ ปุ่มแรกนี่คือเสียบไมโครโฟนค่ะ ปุ่มที่ สอง ก็คือเสียบ headset นะคะ ปุ่ม earphone แล้วก็หูฟัง แล้วก็ Accompany คือปุ่มสำหรับการเชื่อมต่อเพลงออกไป แล้วก็มี สาม ปุ่มนะคะ รูปโทรศัพท์คือการไลฟ์สด และนี่คือ โอ ที จี ค่ะสำหรับเสียบต่อกับโทรศัพท์มือถือหรือว่า โน้ตบุ๊กก็ได้นะคะ และอีกปุ่มหนึ่งคือปุ่มชาร์จ เรามาดูสายชาร์จกันค่ะ นี่คือชาร์จได้เลย เครื่องนี้จะมีแบตอยู่ แปดร้อย มิลลิแอมป์นะคะ เราสามารถเสียบชาร์จให้เต็มได้เลย แล้วก็สามารถยกไปเล่นที่ไหนก็ได้นะคะ ปุ่ม power หนึ่งครั้งคือแสดงสถานะของแบตเตอรี่ค่ะ ปุ่ม power อีกหนึ่งครั้งนะคะ จะเป็นการแสดงไฟทั้งหมดว่าเริ่มพร้อมการใช้งานแล้ว และส่วนปุ่มนะคะใหญ่ๆสองข้างนั้นนะคะ ก็คือปุ่มที่ปรับเสียงไมโครโฟนกับเสียง Echo ของเราเวลาเสียงที่ออกไปตอนไลฟ์สดนั่นเองค่ะ เรามาลองเชื่อมต่อกันเลยค่ะ ก็เสียบตัวหัว สาม ขีดหรือ สามจุดห้า มิลลิเมตร เนี่ยนะคะ ที่เขาให้มาในช่องของรูปโทรศัพท์มือถือ แล้วก็เชื่อมต่อไปยังโทรศัพท์มือถือที่ต้องการไลฟ์ได้เลย พี่แคทใช้ iPhone ก็เลยต้องซื้อหัวเพิ่มสำหรับเสียบเชื่อมผ่านโทรศัพท์มือถือนะคะ หัว iPhone กับหัวแจ็คที่ให้มาใช้ได้กับ Android ค่ะ ช่องถัดไปนะคะก็คือหูฟังนั่นเองนะคะ ช่องข้างคือ headset สามารถเสียบหูฟังก็ได้ หรือจะเสียบไมโครโฟนอีกหนึ่งตัวก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ส่วนหัว สอง ขีดแบบนี้ก็คือสำหรับเสียบไมโครโฟนนั่นเอง ตรงปุ่มปรับเสียงนะคะจะมีมาให้ทั้งหมด หก ปุ่มด้วยกันสำหรับปุ่มแรกนะคะคือเสียงสูงค่ะ treble คือเสียงสูงทรงพลังเสียงปุ่มที่ สอง ก็คือจะเป็นเสียงกลางเสียงทุ้มนุ่ม แล้วก็เสียงที่ สาม คือเบสนะคะเสียงทุ้มแต่ว่าไม่คมที่ สี่ ก็คือที่ออกไปข้างนอก recording แล้วก็ที่ สาม ก็คือปุ่มของการทำ special effect นะคะ ก็ปรับไปเลยค่ะตามความต้องการของเรานะคะ ฟังจากหูฟังได้เลยมอนิเตอร์ได้เลยค่ะนะคะ ก็อยากจะให้เสียงสูงอยู่ตรงกลาง เสียงทุ้มไว้ตรงกลางก็ได้เสียงเบสพี่แคทเปิดเพลงร็อกก็เลยออกมาหน่อยให้มันเสียงเบสชัดหน่อยนะคะ เสียง recording คือเสียงที่ออกไปสู่ข้างนอกก็เปิดสุดเลยค่ะ Special Effect ก็เปิดสุดเช่นเดียวกันเมื่อเปิด sound จะได้เสียงชัดดัง ไฟพี่กระพริบกระพริบอยู่ตรงนั้นคือสถานะของของการใช้งานนะคะว่าเขาทำงานอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นหูฟังไมโครโฟน หรือเสียงเพลงที่ออกนั้น แสดงว่ามีการใช้งานออกครบค่ะสองปุ่มที่เลื่อนได้คือปุ่ม Accompany นะคะ ก็คือจะเป็นเสียงที่ออกไปนั่นเองนะคะ ก็แล้วแต่เราจะปรับออกไปเลยจะปลดสุดเลยค่ะ เสร็จแล้วก็มอนิเตอร์ก็หูฟังเราเองนะคะ ก็เปิดไปสุดได้เลยเช่นเดียวกันกันที่ หก ปุ่มตรงนี้ค่ะ ปุ่มแรกคือปุ่ม mute นะคะ ปิดเสียงทั้งหมดข้างกันคือ elimination คือตัดเสียงนักร้องนั่นเองนะคะ คือตัดเสียงร้อง เราสามารถร้องเพลงได้ค่ะ ปุ่มต่อไปนะคะคือ internal play ค่ะ และปุ่มต่อไปก็คือปุ่ม voice over มันสามารถที่จะลดเสียงให้อัตโนมัตินะคะ เมื่อเราเปิดเพลงไปด้วยพูดไปด้วยนะคะ ปุ่มต่อไปคือปุ่ม denoise คือการตัดเสียงค่ะ จะตัดเสียงรบกวนรอบๆข้างนะคะ ปุ่มสุดท้ายคือปุ่มปุ่ม bluetooth ค่ะ เราสามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือกับบลูทูธเครื่องนี้ได้ เสียงก็สามารถที่จะส่งผ่านมือถืออีกเครื่องหนึ่งเสียงเพลงส่งต่อไปยังไลฟ์สดได้เลยค่ะ หมายความว่านอกจากช่องเสียบ สาม ช่องแล้ว เรายังสามารถใช้มือถือไลฟ์ได้อีก รวมเป็นทั้งหมด สี่ เครื่องได้ รวมกับคอมพิวเตอร์ได้ด้วย ปุ่มฟังก์ชันเสียงพูดค่ะ โอ้โห มีถึง แปด เสียงด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปุ่มเสียงธรรมดา เสียง Recording เสียง Pro เสียง Pop เสียง เอ็ม ซี เสียง Change Voice นะคะ คือเสียงเด็ก เสียงผู้ใหญ่ เสียงผู้ชาย สามารถเปลี่ยนได้ แล้วก็มีปุ่มเสียง Auto Tune ค่ะ แล้วก็มีเสียงคาราโอเกะด้วยค่ะ มาต่อกันที่เสียงเอฟเฟกต์ทั้งหมด สิบหก เสียงด้วยกันนะคะ มีเสียงเอฟเฟกต์ที่เราสามารถทำคลิปหรือไลฟ์สดได้ เดี๋ยวเราไปลองฟังเสียงกันค่ะว่าเสียงเอฟเฟกต์เป็นยังไง
เสียง awesome นะ
Awesome!
แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเสียงตบมือ เสียงโดนตบอะไรอย่างนี้นะคะ เสียงเป่า เสียงกา เสียงยิงปืน เสียงตะโกน หรือว่าเสียงเฉยๆนะคะก็จะมี sound effect สิบหก สิบหกอันให้เราเล่นได้เลยที
สนใจก็กดที่ตะกร้าด้านล่างได้เลยนะจ๊ะ
นะคะ เอาละค่ะ
สี่ร้อยกว่าบาทเอง แนะนำเลย